วิวภูเขาอยู่กลางถนนสวยมาก ถึงงานแล้วค่ะ เห็นแสงไฟสวยงาม ตอนนี้เขาไฟเขาประดับประดาเนาะ เป็นรูป เป็นรูปเหมือนคนยืน ว่าอยู่ข้างหน้าเลย ที่โบสถ์เขาก็ประดับสวย เดี๋ยว รถจะไปส่งแม่ๆก่อน แล้วรถจะมาหาที่จอด ว่าจะเข้าได้แค่ไหน ตึมตึมตึมเดี๋ยวเขาจะกักหรือเปล่า
เวทีนี่เวทีครับเดี๋ยวเจอละ
อ๋ออยู่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวจอดทางซ้ายก็ได้ เดี๋ยวเดินข้ามไป
ฮะ
หรือว่าจะยังไงจะวนไปคันนั้นเหรอ
เข้าไม่ได้เขาให้เข้าวะ
เนี่ยคันนั้นเขาจอดตรงนี้เองไม่เข้าหรอก ก็ปิดประตูไว้เห็นไหมน่ะ
นี่มาจากกรุงเทพรถใครเนี่ย อ๋อเขาไม่ให้เข้า
ตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดแก่งใต้นะคะ ด้านหลังวัดมีแม่น้ำน่าน ซึ่งสวยมากเลย ตอนนี้แสงพระอาทิตย์กำลังจะตกเลย ตกเลยแหละ เหลือแต่แสง สวยมากเลยค่ะ อืมสวยมากเลย เดี๋ยวไปดูสถานที่จัดงานกัน
มีลูกชิ้นเยอะแยะ
บริเวณจัดงานนะคะเก้าอี้
ลูกชิ้นเยอะแยะมีมากมายทั้ง
มาข้างหน้าเยอะหน่อย
ปิงปองลูกชิ้นกระด้งลูกชิ้นอะไรอู้เยอะแยะ
มีหลายร้านลูกชิ้นทศพลลูกชิ้นมังกร
ครับ ทั้งทศพลทั้งลูกชิ้นโอ้โหลูกเบลอเบลา
วัดบ้านแก่งใต้นะคะ
ลูกชิ้นมหายักษ์เมื่อวานเราเดินไปดูมาแล้ว จะซื้อก็ไม่กล้า
ไม่กล้า
อายโยม
ได้เพียงสบตา
ได้เพียงแค่เดินตบตาเฉยๆเออ
ครับ
ไลอันขึ้นสองทุ่ม
อย่างนั้นอย่างนั้น
อะไรอย่าลืมวัตถุมงคลของเรา
เออวัตถุมงคลก็ยังเหมือนเดิมนะโยมว่าลดแลกแจกแถมในวันนี้
ยังเหมือนเดิม อันนี้ชุดนี้เก้าร้อยเก้าเก้า ได้สามชิ้นเลย
เออบ้านบ้านบ้านโอเค โยมก็มากันแล้วแต่พอ
Two อ๋อ
บรรยากาศหน้างานนะคะตอนนี้แม่แม่มาจองเก้าอี้กันเต็มหน้าเวทีแล้วค่ะ
โยมท่านที่อยู่ทางบ้านนะโยมนะวันนี้ เออมหรสพเราจะเริ่มก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เช็ค เช็ค one two two
ประมาณ สองเริ่ม
two eight
พรุ่งนี้เช้ามาทำ